หยุดฟังวิดีโอนี้ก่อนอะไรจะสายเกินไป ขอบคุณทุกท่านที่หยุดฟังวิดีโอนะ อาตมามีคำถามหนึ่งคำถามอยากจะถามทุกท่าน เมื่ออาตมาถามไปแล้วขอให้ทุกท่านกดหยุดวิดีโอไว้ แล้วตั้งใจคิดให้ดีๆ จากนั้นเขียนคอมเมนต์ลงใต้โพสต์นี้ หรืออาจจะเขียนไว้ในกระดาษ หรืออาจจะคิดไว้ในใจก็ได้นะ คำถามคือ ถ้าหากท่านจะตายในวันพรุ่งนี้ วันนี้ท่านจะทำอะไรบ้าง ขอทุกท่านตั้งใจคิดดีๆนะ ทุกท่านกดหยุดวิดีโอไว้ ทุกท่านน่าจะคิดกันออกแล้ว อาตมาอยากจะขอบอกทุกท่านว่า ถ้าสิ่งที่ท่านคิดหรือเขียนลงไป เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำคัญกับชีวิตของท่าน และท่านสามารถทำได้ทันที อาตมาอยากจะขอให้ท่านรีบลงมือทำเลยนะ เพราะเราไม่อาจรู้ได้หรอกว่า ตัวเราหรือคนที่สัมพันธ์กับเราจะมีโอกาสนั้นหรือเปล่า วันพรุ่งนี้กับชาติหน้า เราก็ไม่อาจรู้ได้ว่าอะไรมันจะมาก่อนกัน เพราะความตายมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาที อาตมาจึงอยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้ให้กับทุกท่าน เจริญพร เจริญธรรม